อันนี้เราจะเล่นทายสัตว์กันนะครับทายสัตว์ ภูดอยอยู่ไหนเนาะ ภูดอยอยู่ไหนเนาะจ๊ะ เออจ๊ะเอ๋ภูดอยครับไหนภูเอามอม้าให้แม่หน่อยสิ
ตัวไหนมอมะ
ภูมอม้าให้แม่หนิงหน่อย อยู่นี่ไหนหยิบให้แม่หนิง โอ้ยเก่งมากเลยอันนี้ตัวมอม้าเอาหมูบ้านยายติ๋วหมูบ้านยายติ๋ว หมูร้องไงหมูอ่ะ อูดอูด
อูด อูด
อ่ะหยิบหมูให้แม่เลย โอ้ยเก่งจังเลย
โอ้ยเก่งจังเลยเก่ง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 
เป็ดมันร้องกาบกาบเป็ดมันร้องกาบกาบเป็ดอาบน้ำเลย เป็ดอยู่ไหนอยู่ไหนเป็ดอะเป็ดอันไหนไหน เป็ดไหนเป็ดดูดีๆดูดี
ปรับปรับปรับตัวไหน
ๆกาบกาบอยู่ไหนเนาะ โอ้ยเก่งมากเลยขอบคุณครับ เมียวแมวเหมียวแมวเหมียวแมวเหมียวอันไหนแมวเหมียวโอ้ยอ่ะเก่งมาก แล้วตัวอะไรอีกเนาะแพะแพะแพะ แกะแกะแกะไม่ใช่ไม่ใช่ที่เราไปดูกันน่ะ
น้ำหมู น้ำวัว
อันนี้มออันนี้มออันนี้ตัวอะไรนะ อันนี้ตัวอะไรพวกมอวัว แกะแม่จะเอาแกะไหนแกะแกะร้องไง อันไหนหยิบให้แม่เลย แกะ อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ต้นไม้
เออต้นไม้เอาแกะเอาแกะแม่หนิงเอาแกะอ่ะเร็ว แกะอยู่ไหน โอ้ยเก่งมากเลยเอตัวอะไรอีกเนาะหมาห้องห้องหมาห้องห้อง ดอย ดอยหยิบหมาห้องห้องให้แม่หนิงหน่อยเร็ว หมา
มีไหมหมา
หมามีไหม เนี่ยตรงเนี้ย
หมาปังเงินมีไหม
ตรงนี้มีไหมหมาอยู่ไหนลูกอันไหนอันไหนหมา อยู่ไหน
หมาบ้ามีไหมหมาบ้า
อยู่ไหนอยู่ไหน หมาปังเงินห้องห้อง หยิบมาให้แม่โอ้ยเก่งไก่อะ ไก่ร้องไง เอออันไหน ไก่เอิกเอิกอันไหนไก่เอิกเอิกอันไหน โอ้ยเก่งนกอะนกจิ๊บจิ๊บ นกจิ๊บจิ๊บอยู่ไหน โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะรถอะรถอันนี้รถอะไรนี่
ตาอะไร
ได้เปลี่ยนรถอะไร รถแล้วมันคือรถอะไรลูก
รถไถ
รถตาเปลี่ยนรถไถ เก่งจังเลยครบแล้วพี่มิ้นพี่มิ้นเหลือพี่มิ้นอันไหนพี่มิ้นเดี๋ยว ไหนพี่มิ้นอยู่ไหน หยิบพี่มิ้นพี่มิ้นเป็นผู้อะไร เออผู้หญิง ไหน เก่งเออพี่มิ้นอ่ะตบมือหน่อยละ เก่ง
เก่ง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 
เก่ ง
เด็กชายภู
เลย
ดอย อายุได้1 7เดือนเป็นลูกของ แม่หนิงพ่อ พ่อเอหลานยาย ตา ยาย ยาย ยายติ๋วตา แถม อยู่บ้านศพ หมู่ที่ ตำบลบ้าน อำเภอแจ้ จังหวัดลำปางเก่งเก่งเก่ง
เก่งมากเลย
เด็กชายภูดอยรักใครเอ่ย ภูดอยรักใครเอ่ย ภูดอยรักใครนะ ภูดอยรักใครนะ รักใคร
รักแม่อะไร
รักแม่หนิง
แม่อะไรอีกแม่อะไรอีก
รักใครอีก รักน้าโอรักใครอีก
แม่
แม่ แม่ป้าเอ็นแม่เฮ้ย ป้าเอ็นกับอะไร กับน้าโอป้าอะไรอีก ฮะ ป้าอ้อ ป้าอ้อป้า ฮะ ป้าอ้อป้าแอนเขาอยู่ไหนกันนะ เขาอยู่ไหนกันนะ กรุงอะไร กรุงเทพ
ผู้ไปไหมกรุงเทพไปกรุงเทพไหม
ไปกรุงเทพไหมฮะ ไม่ไปกรุงเทพทำไมไม่ไปกรุงเทพ
มันอะไรนะ มันไกลเออแล้วไปโรงเรียนไหม
มันไกล
อืม
ไม่ไปโรงเรียน นะอะไรนะนะอะไรนะนะอะไรนะ นะอะไรนะ ได้